มะม่วงแฟนซี มะม่วงสิบห้าสายพันธุ์ในต้นเดียวนะครับ สิบห้าสายพันธุ์ในต้นเดียว ก็มีมะม่วงแรดมันขุนศรีแก้มแดง จินซิงขาวนิยม อาทู แก้วขมิ้น ลิ้นงูเห่า ยูเหวิน น้ำดอกไม้สีทอง เพชรบ้านลาด เจ้าขุนทิพย์หนองแสง มะพร้าว และก็สีซือหรือสาวงามสายสีนะครับ ต้นนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ บริการส่งและปลูกให้ฟรีนะครับ เขตสุพรรณบุรีและปริมณฑลนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ก็กิ่งติดดีหมดแล้วครับ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สูงประมาณ สามเมตร สามเมตรสามสิบนะครับ สามเมตรสามสิบเซนนะครับ ต้นแม่เป็นแก้วขมิ้นนะครับ พร้อมปลูกครับ แข็งแรงมาก ติดผลในปีเดียวนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก ห้า เก้า สาม สาม หก นะครับ ชื่อต้อมนะครับ ส่วนอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นไม้ทำเองนะครับ